สบายดี
ขอโทษสำหรับคำตอบเลยนะครับ เพราะว่ายังไม่มีอัปเดตครับผมนะฮะ
อ่ะงั้นเชิญเอาไม่ใช่
ยังไม่อัปเดต
หนูก็ไม่รู้จะตอบยังไง
อะยังไงล่ะ
เออหลายคนบอกว่าอยากเห็นข่าวด
หลังจากละเพราะเออเพราะก่อนหน้านี้คือดาวใส่ชุดขาวทุกวันเลย
ี
ทุกวันนี้ยังใส่อยู่ครับ
เออ
ทุกวันนี้ยังใส่อยู่ใช่ใช่อีกนึงอีกนึงอีกนิดนึงชุดขาวจะเป็นชุดแม่ชีแล้ว
รอเหมือนรอเหรอ
เออเพราะหลายคนรู้สึกว่าถือศีลหรือเปล่าชุดขาวตลอด
ครับผม
แต่ว่าก็จะเป็นขาวเปิดนิดเปิดนั่นเปิดนี่
คำว่าเปิดนิดไม่มีสำหรับเขาครับส่วนใหญ่จะเปิดมาก
เออพี่ถามแกงส้มจริงๆทำไมพอทำคอนเทนต์เรื่องชุดชุดเออแต่งกายทำไมเราต้องห่วงตลอดเวลา
เอาแฟนผมสวยขนาดนี้ไม่ห่วงได้ไง
แต่แฟนเราก็ไม่ได้ห่วงอะไรที่ไอ้นี่เลยนะ
ไม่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 คือเขาเรียกว่า เราเราห่วงจริงอ่ะทุกคนจะบอกว่าเฮ้ยแอปห่วงหรือเปล่าห่วงจริงแต่ว่าไปด้วยกันได้ไม่เป็นไรหมายถึงว่าเราต้องไปด้วยกันกับเขาถ้าไปคนเดียวอ่ะเขาจะรู้เลยว่าต้องมีเสื้อคลุม
เออเออเออ อืม
ทุกอย่างมี limit อยู่ค่ะโอเค
แต่ชุดที่ดาวเตรียมไปก็เหมือนแบบ ยั่วโมโหเขาว่าเออ
เหมือนรู้ว่าเหมือนรู้ว่าไปถ้าอยู่ด้วยกันแล้วจะไม่โดนว่าก็เอาใหญ่เลย
ใช่
เออ
มันเป็นเขาก็อยากให้เราเป็นตัวเองอะค่ะแต่ว่าเป็นตัวเองที่เขาแบบดูแลได้
อืม เออในเสียงในหัวของแกงมีความคิดไหมว่าอยากเผาชุดมันทิ้งชุดที่ผ่านเออ
อ๋อ ผมมีเสียงงั้นตลอดเลยครับแต่ว่าบางชุดก็ยังไม่ถึงขั้นเผาแต่เอาไปซ่อนมีแล้ว
เออจริงบางทีมันหาไม่เจอ
จริงเหรอมันเป็นยังไงเล่าดิ
มันมันมันหาไม่เจอจริงเพราะผมเอาไปซ่อนครับอันนี้เรื่องจริงเรื่องจริงผมเอาไปซ่อน
โอ้ ย
ใช่ครับส่วนใหญ่จะเป็นพวกแบบเออ
bodysuit ปาดกว้านหลังตัวนั้นนะหาไม่เจอ
ไม่ ใช่มันจะมีพวก bodysuit พวกแบบเออชุดชุดเออชุดหมาชุดแบบเล็กๆอ่ะ
เสื้อ crop เหรอเสื้อ crop เสื้อหมา
เสื้อหมาเออ หลายตัวแล้วหายจริงๆว่าผมไปซ่อน นี่ผมพูดจริงนี่
แต่ไม่ถึงขั้นเอาไปเผา
ยังไม่เผายังไม่เผายังไม่เผาเพราะว่า
ดาวอยากกลับบ้านแล้วนะตอนเนี้ย
ใช่ เพราะว่าพี่ดาวเขาเสื้อผ้าเยอะครับเขาไม่ค่อยรู้
เออมันหาไม่เจออะ
ใช่ แล้วเวลาเขาถามแม่บ้านว่าแบบไอ้ชุดนี้อยู่ไหนเงี้ยก็เขาก็จะไม่รู้ค่ะคุณดาวผมก็จะเงียบๆไว้อันนี้อันนี้บอกเฉลย
ดาวรู้ไหมว่าเสื้อผ้าที่เราซื้อมาบางทีมันหาไม่เจอเพราะ
หนูก็นึกว่าแม่บ้านเปลี่ยนที่
เออ
กลายเป็นพ่อบ้านเปลี่ยนที่อ๋อโอเค
ผมไม่ ผมไม่ไม่เปลี่ยนที่ผมเอาไปซ่อนเอาผมเอาไปซ่อนเลย
แอบใส่เองไหมหรือ
อย่าใส่เองเลยครับเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าเดี๋ยวคนจะรู้สาเหตุที่ผมไม่ได้ขอแต่งงาน อย่าเลยอย่าเลย
เออเออจริงๆทำไมดาวถึงแบบว่า เป็นตัวของตัวเองได้แต่ทำไมเราเหมือนรู้ว่าเขาแบบ จะใส่ไปยังไงก็ไม่อนุมัติน่ะ
ก็สุดท้ายเขาก็ยอมอยู่ดีหนูก็เลยแบบอยากแต่งอะไรหนูก็จะมี limit ของหนูนี่แหละค่ะแล้วก็เราเราดูแลตัวเองมาขนาดนี้เนาะเราแบบอายุขนาดนี้แล้วอ่ะปีนี้จะแบบสามสิบเจ็ดแล้วอ่ะก็รู้สึกว่าเราเป็นตัวเองได้แล้วเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าในส่วนของเขาอ่ะเขาก็เขาก็จะคอยดูตลอดแหละสุดท้ายเขาก็จะเป็นคนที่ช่วยแมทเขาก็จะมีคำพูดอะไรของเขาที่ทำให้เราแบบไม่ได้
ใช่
self เกินไปที่จะโป๊เกินอะไร
อ่ะมีมีมีอะไรมามีอะไรที่เขาพูดมาแบบ
อืมอัน นี้มันแพมเพิร์สนะไม่น่าใส่
เออใช่ ใช่
เจ็บนะ
อะไรอย่างนั้นเป็น feel เป็น feel shot feel ไปเรื่อยๆ
เออ เออเออเออ
ใช่อันนี้เป็นแพมเพิร์สนะหรือหรือว่า
อ๋อ
อันนี้เต้นแอโรบิกเนาะอันนี้อะไรอย่างนั้น
เออ คือแกงพูดเพื่อที่จะให้เอ่อพี่ดาวไม่มั่นใจในการแต่งตัวอย่างนี้เหรอ
อย่าไปพูดอย่างนั้นเดี๋ยวเขาก็รู้สิ
โอ๊ย
อ่ะ
แล้วแล้วมันได้ผลไหม
ดาวดาวไอชุดไอชุดแพมเพิร์สไอชุดเต้นแอโรบิกมันราคาเท่าไหร่ที่เขาพูดมาแต่ละตัว
เออ
คือไอ้มันมีอยู่ตัวหนึ่งที่มันยาวหน่อยอันนั้นอะแพง
ราคา
เออ
ก็เลยไปซื้ออันที่ถูกลงอีกแต่ว่าสั้นขึ้นกว่าเดิมเขาก็เลยบอกว่าอ๋ออันนี้ก็แพมเพิร์สหรออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออ
แต่ว่าแบบไอ้กางเกงเต้นแอโรบิกอะก็คือก็ยอมจริงๆเพราะว่าชาว TikTok ก็มารุมเหมือนกันว่าแบบเห็นด้วยกับพี่แกงนะครับ ก็เลยอ่ะโอเคนั่นก็คงเป็นแบบ
เออ
แล้วเวลาเขาช็อต feel เนี่ยมันได้ผลไหมให้เรารู้สึกว่าเออไม่มั่นใจไม่กล้าใส่
เออ
ได้บท
ไม่ก็เคยมีครั้งหนึ่งอ่ะเขาไม่เชื่อไง
อ่ะ ยิ่งกว่ากูอีก
เขาก็ใส่แล้วก็ถามคนใน TikTok ว่าใครอยู่ข้างดาวบ้างแล้วคนก็บอกว่า
เอาเรื่องนี้สนุกกว่า เอาคลิปไปเผา คลิปดาว
อันนี้ขออยู่ข้างพี่แกงส้มค่ะ
เออ เออเอาคลิปสนุกกว่าไม่รู้ไปฟักใคร
หลังจากนั้นก็เลยเชื่อเชื่อทุกอย่าง
ฟักใครอย่างเอาหน้า
ก็เลยหายไปแล้วค่ะเกงตัวนั้น
ไม่มีอะไรถามพี่ถาม
แล้วพอเขาพูดเราก็พยายามจะดิ้นรนใส่ไหมหรือว่าก็เปลี่ยนเลยทันที
ตอนแรกก็จะดิ้นรนค่ะแต่พอได้เห็นความเห็นชาวเน็ตที่เป็นไปในทางเดียวกัน
อ๋อ
อ๋อเสียงส่วน
ก็เลยขอเปลี่ยน
ยอมก็ได้
ใหญ่เหรอ
ก็คือเหมือนมันเป็นลายจุดใช่ปะ
ใช่
อ่า
เออเออเออ
คะแล้วพอมันเป็นผ้ายืดอ่ะพอใส่เข้าไปปุ๊บจุดมันใหญ่อย่างเงี้ยแล้วมันเหมือนแบบโอ้มันไม่ดีจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
อ๋อก็คือเสียงเสียงส่วนใหญ่
เออเสียงส่วนใหญ่บอกแล้วก็เลยก็จะต้องยอม
ก็เลยแบบว่าเออดับมั่นนิดนึง
อ่า
หลังๆก็เลยเชื่อเลยเชื่อทุกอย่าง
เชื่อคือก็เชื่อ
อ่าเสื้อชาวเน็ต
เออแล้วจริงๆอ่านถามจริงในฝั่งของดาวห่วงแกงยังไงบ้าง
เราไม่ห่วงเลย
โอ้โห
จะบอกเลยว่าผมอยู่แต่กับไลแคนอยู่กับเฟลิสอยู่กับอยู่แต่กับเด็กศิลปินไม่มีเวลาไปไหนเลย
สุดๆเราห่วงห่วงเขาจะไม่ได้ใช้ชีวิตมากกว่าอีก
โอ้โห
เพราะว่าเขาแบบหายไปเลยอ่ะ
โอ้ยดูเป็นคนดีไปเลย
เราเป็นคนดีไหม
หมายถึงว่า
โอ้เป็นห่วงมากกว่าไม่
หมายถึงผมมาดูคนดีเลยเพราะว่าผมไม่มีเวลาเลย
เออเขาไม่เขาไม่มีเวลาจริงๆค่ะ
จริงเหรอ
ไม่มีเวลาจริงๆแล้วเราก็รู้ว่าแบบ ก็ก็รู้ว่าเขาไม่นอกลู่นอกทางเราค่อนข้างมั่นใจในตัวเขามาตลอดเพราะว่ามันไม่เคยมีเรื่องนั้นมาเลยอะไร
เห็นเพลงที่ปล่อยไหมครับค่ายผมอ่ะมันติดกันขนาดนั้นผมจะเวลาที่ไหน
อ่า อ๋อ
ไปทำไปทำอย่างอื่นไม่ได้เลย
ก็เลยมั่นใจค่ะ
เออ ก็เลยมั่นใจว่าเขา
ก็เลยมั่นใจก็เลยเอา จี พี เอส ติดไว้
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
เราเล่นเราเล่นไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีเครื่องเดียว
ไม่มีสามเครื่อง
แสดงว่าเรื่องงานปลายปี
เฮ้ย
เออ
นี้ก็อาจจะไม่ได้เห็น
เออ
แน่นอนค่ะ
งาน
หรือว่า